วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ จากโน้ตบุ๊กที่อืดช้านะครับ ให้มีความเร็วและแรงมากขึ้น จะทำยังไงนั้นไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับ ผมมีโน้ตบุ๊กอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นตัวเก่านะครับของผมเอง ตัวนี้ก็เป็น Samsung นะครับ ก็สเปคก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Core ทู Duo นะครับ ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น โน้ตบุ๊กทางฝั่งของ ASUS นะครับ ตัวนี้เป็นอ่า Intel Core ไอ สาม นะครับ การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม สอง กิกะไบต์ นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยตัวของ Samsung เองไม่มีการ์ดจอนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ไปทำให้มันลื่นและก็แรงขึ้นนะครับ เอาเป็นเจ้าตัว Samsung ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค เราจะไปดูกันว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ จะสามารถใช้งานได้แล้วก็เร็วแรงขึ้นหรือเปล่า ไปดูกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเลือกอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะเอามาทำการล้างเครื่องได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเลือกก็เป็นตัว Samsung ตัวนี้นี่เองนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเราจะต้องมีไขควงนะครับ ซึ่งเอาไว้แกะพวกส่วนประกอบต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องนี้ออกมานะครับ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านหลังของเครื่องก่อนนะครับ ที่กลับข้างหลังมาเราจะพบว่าเราก็จะมีน็อตๆอยู่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ให้เราหมุนพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมเลือกใช้เป็นไขควงเล็ก อ่าหลังจากที่เราหมุนน็อตตรงส่วนนี้ออกหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดฝาออกได้เลยครับ โหฝุ่นเยอะเหมือนกันนะนี่ หลังจากที่เราเปิดเข้ามาด้านในนะครับ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ด้านไหนที่เราจะต้องเอาออกก่อนที่เราจะทำการล้างเครื่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ด้านในที่เราจะนำออกก่อนที่เราจะทำการล้างเครื่องนะครับ นั่นก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เราเอาตัวนี้ออกมาทำความสะอาดก่อนนะครับผม ถ้าของใครที่มีน็อตอยู่นะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้สี่มุมนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการหมุนน็อตออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะเอาออกไม่ได้นะ อืม จากนั้นก็ยกขึ้นครับ แล้วก็ดึงถอยหลัง โอเค ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็นของ Hitachi นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยกิกะไบต์นะครับ โอ้โห แบบว่าคือเก่ามากแล้วนะครับ แยกไว้ครับ ชิ้นต่อมาที่เราจะต้องถอดออกนั่นก็คือแรมนะครับ ตัวนี้เป็นแรมสี่นะครับ แรมสี่กิกะไบต์ ถอดออกมาครับ จากนั้นก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องถอดเก็บไว้นั่นก็คือตัวรับสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า Bluetooth นั่นเองครับ จะอยู่ตรงส่วนนี้ของเครื่องนะครับ หน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการถอดออก แล้วก็ตอนที่แกะตรงสายไฟที่ต่ออยู่ตรงนี้ออกเนี่ย ควรแกะด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ภายหลังนะครับ ผมทำการ โอเค แล้วก็แกะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการถอดเจ้า สายไฟตรงนี้ออกนะครับ สายต่อตรงนี้ให้แกะออกอย่างระมัดระวังนะครับ แกะเบาๆนะครับ ไม่ต้องแกะแรงนะครับ เดี๋ยวพัง โอเค ให้เราเก็บตัวนี้ไว้นะครับ ทีนี้ก็ไปต่อที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการถอดตรงส่วนนี้ออกนะครับ ผมลืมบอกให้ถอดแบตออกนะ เราอย่าลืมถอดแบตออกด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เก็บแบตไว้ เมื่อเราแกะอุปกรณ์ด้านในออกจนครบแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องถอดออกนั่นก็คือฝาครอบตัวเครื่องครับ โอเคครับ หลังจากที่เราหมุนน็อตทุกตัวออกแล้วนะครับ ต่อไปก็คือวิธีการแกะตัวเคสด้านหลังของเครื่องออกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะต้องถอดเจ้าตัว ดี วี ดี ROM ออกก่อนนะครับ ทุกคน โอเค ซึ่งเจ้าตัว ดี วี ดี ROM เนี่ยมันจะมีน็อตติดอยู่ตรงด้านท้ายของมันนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านในของเคสบริเวณนี้ครับ ให้เราหมุนออกก่อนนะ ถึงจะดึงออกมาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ครับ เหมือนเดิม หมุนสกรูทั้งหมดออก โอเค จากนั้นเราก็ ทำการถอดแผ่นคีย์บอร์ดออกนะครับ ตรงนี้ก็ทำด้วยความระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีสายไฟเล็กๆอยู่นะครับ ให้เราค่อยๆดึงออกนะครับผม ด้วยความระมัดระวังนะครับ ดึงเบาๆ อ่า โอเค จากนั้นก็เก็บเจ้าคีย์บอร์ดของเราไว้ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะถอดมันออกได้อย่างไรนะครับสำหรับเจ้าเคสด้านบนตรงนี้นะครับ เราจะต้องถอดเขาออกนะ ดูกันซิว่าจะออกไหมนะ โอเค อ่า ตอนนี้เราก็ทำการเปิดขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่เราถอดทุกอย่างออกได้แล้วนะครับ เราก็จะพบกับเมนบอร์ดที่อยู่ด้านในนะครับผม เราก็จะมาทำการถอดสายของจอออกก่อนนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะ ดึงออกนะครับ จะเป็นสายแพรของจอ ตอนนี้เราก็ทำการแยกชิ้นส่วน เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เอาเมนบอร์ดของ เจ้าตัวโน้ตบุ๊กออกมาได้แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า ซี พี ยู Core ทู Duo นะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนของเขานะครับ ซึ่งแน่นอนตรงนี้นะครับ พัดลมยังคง สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ รวมถึงซิงค์ตรงนี้ก็ยังคงสะอาดดีนะ ผมว่าอาจจะดูเก่าไปหน่อย ถอดเก็บไว้ครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราหมุนน็อตทุกตัวออกจนครบแล้วนะครับ เราก็สามารถยกเจ้าตัวพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับผม พอเราแกะออกนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ทุกๆคน โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราแกะตัวเมนบอร์ดออกมาได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ในการทำความสะอาดเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ล้างไปเลยเดี๋ยว อืม ใส่ซันไลต์ลงไปครับ ช้านักใช่ไหม จากนั้นขัด ขัดให้สะอาดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราล้างทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำผ้ามาเช็ดเขาให้แห้งพอหมาดๆนะครับ เช็ดให้หมาดๆนะครับ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับ ไปตากแดดนะครับผม นำทุกอย่างมาตากแดดไว้แบบนี้นะครับ รอให้แห้งนะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการล้างโน้ตบุ๊กของผมนะครับ ส่วนใครที่ลองทำตามแล้วนะครับ ได้ผลอย่างไรนะครับ มาทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เมื่อดูจบแล้วรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีชาวเอิร์ธครับ
What the fuck?